ปีใหม่แล้วเหรอเนี่ย ถ้าเกิดผ่านคืนนี้ไป พรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้ว ปีปีหนึ่งยังไม่ทันทำอะไรเลย เล่นแต่เกม ว่าแต่ปีนี้จะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนดีนะ หรือว่าจะนอนข้ามปี หรือว่าเราจะอาบน้ำข้ามปีดี เออ ก็เป็นความคิดที่ดีนะ คนอื่นเขาไปนับถอยหลังสามสองหนึ่งแต่เราก็อาบน้ำข้ามปีไปเลย หรือว่าเราจะดูทีวีข้ามปีดี เฮ้ย ก็อย่างว่าแหละ คนโสดแบบเรา อุ๊ย ตอนนี้ก็เป็นตอนคืนแล้วว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เฮ้ย ห้าทุ่มแล้วว่า อีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง ก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว เอาไงดี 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 เดี๋ยวจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แต่จะว่าไปก็ขี้เกียจอะไม่ออกดีกว่า ฮะ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอะไร ก็เล่นเกมยังไงล่ะ เอาแหละ เล่นเกมดีกว่า มีเกมอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย เล่นเบสบอลสักตาสองตาดีกว่า นี่ เอาสิ ตีบอลสิ ตีบอลสิโอ้ยง่วงแล้วว่ะ ไม่เล่นแล้วคอม ฉันว่าฉันนอนดีกว่า นอนข้ามปีไปเลยโอ้ โอ้นอนแล้วนะ ใครจะทำอะไรก็ทำแล้วกัน นอนแหละฉันจะนอนข้ามปี ฮะ เสียงอะไรอะฮะระเบิดเหรอ ระเบิด อ้าว ไม่ใช่ระเบิด แต่ว่าเป็นพลุ โห พลุสวยมากเลยอะ แสดงว่าตอนนี้เลยเที่ยงคืนมาแล้วแน่เลยอะถ้าเกิดไปดูพลุตรงดาดฟ้าต้องสวยมากแน่เลยโห พลุสวยมากเลยอะโห ว้าว ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ มีความสุขเยอะๆเลยนะ แล้วก็มาเจอกันตลอดทั้งปีในช่อง AVA GAM รับรองว่าจะลงคลิปสนุกๆให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดหนึ่งปี หรือคนที่อยู่กันมาตลอดหลายๆปีนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Happy New Year